คุณแม่เนี่ยนะครับเลี้ยงลูกเนี่ยด้วยความรักจริง แต่ว่าคุณแม่ติดกับโดยไม่รู้ตัวนะครับ
อืม
เหมือนคำว่าเอ่อ helicopter parent เนี่ยนะครับคำนี้เอ่อนักจิตวิทยาก็รู้นะครับว่าเป็นพวกที่เลี้ยงแบบคุณหนูอ่ะมีอะไรก็มีอะไรก็เพื่อลูกด้วยความรักทั้งนั้นเลย
<chuckles> ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ก็จะเอ่อจะมีเอ่อปัญหาในการไปเข้าสังคมจริงๆ เพราะว่าตัวเองโดน treat มาด้วยความรักที่ที่มากเกินไป สุดขั้วเกินไป
ค่ะ
แล้วพ่อแม่ก็จะมาบอกว่า เอ๊ะทำไมทำไมลูกเราถึงเข้ากับใครไม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องกลับมาดูว่าผ้าขาวผืนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาโดนแต้มแต้มสีมายังไง ด้วยความรักนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นความรักที่ที่อาจจะมองข้ามนะครับทำแบบเคยชิน พ่อแม่ก็เลี้ยงมาอย่างนี้ก็ถ่ายทอด pay it forward ต่อ แต่ไม่ได้เอามาเอามาปรับนะครับคุณแม่นะครับ
<chuckles> อีฟอยากแชร์ตรงนี้นิดนึงค่ะว่า อีฟคิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะเราอาจจะคุยกันเรื่องลูกก็เลี้ยงลูกก็ได้เนาะแต่จริงๆอะอีฟรู้สึกว่า คนที่ต้องได้รับการดูแลก่อนเลยนะคะคือคุณแม่ คือแม่ก่อนเพราะว่าจริงๆลูกเนี่ยค่ะเขาไม่ได้ต้องการแม่ที่ perfect หรอกค่ะเขาต้องการแม่ที่มีความสุข แต่คุณแม่เนี่ยความสุขมันจะหายไปในการเลี้ยงค่ะมันจะมีความรู้สึกผิดแปลกๆอย่างเช่นนะคะอย่างตัวอีฟเองเนี่ยตอนที่อิฟมีลูกออกมาตอนแรกอะค่ะอิฟงงมากเลยว่าทำไมถึงยังไม่เห็นรู้สึกรักลูกเหมือนในโฆษณานมผงอะไรเงี้ย คือ เหมือนมันไม่ชินนะคะมันไม่รู้ว่าอ้าวออกมาเราอุ้มยังไงคือเรามองไปเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบน้ำตาไหลด้วยความซาบซึ้งมันก็อาจจะมีคุณแม่ที่เขาก็ไม่ได้รู้สึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะพอเราเริ่มเลี้ยงเนี่ยมันก็เริ่มมีชีวิตเราเปลี่ยนมากเนี่ยค่ะคุณแม่หลายคนก็เหนื่อยแล้วก็จริงๆก็ไม่ได้ชอบเลี้ยงลูกนะคะแต่มันไม่สามารถบอกใครได้เลยพอบอกคนอื่นเขาบอกว่าอะไรมีลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องดีจะตายครอบครัวอบอุ่นเราเติมเต็มอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ยินเสียงอย่างเงี้ยได้ยินสิ่งนี้จากโฆษณาจากคนรอบข้างตลอดเวลาซึ่งบางทีมันมันไม่ใช่ความจริงนะคะคืออีฟก็เลยคิดว่าโครงการที่ทำขึ้นมาเนี่ยค่ะคืออีฟอยากจะดูแลคุณแม่ก่อนเขาคิดว่าถ้าคุณแม่มีความมั่นคงแล้วเนี่ยค่ะ เราจะไม่ส่งต่ออะไรที่มัน toxic ต่อไปให้ลูกอะค่ะถ้าสมมติว่าอย่างคนที่เป็น helicopter parent เนี่ยค่ะอย่างที่พี่พิพัฒน์บอกเนี่ยค่ะ อีฟคิดว่ามันมาจากความที่เรา overprotect ใช่ไหมคะเพราะว่าเราอะไปยึดติดกับบทบาทของเราในความเป็นแม่เหมือนแบบเราที่ผ่านมาเราเป็นใครไม่รู้แต่นะตอนนี้เราเป็นแม่แล้วเราต้องการจะเป็นแม่ให้ดีที่สุด คราวนี้ค่ะมันก็จะมีอัตตาตัวตนบางอย่างที่มันเข้าไปผสมละเราไม่ได้เลี้ยงลูกเพื่อที่เขาให้เขามีความสุขแต่เราเลี้ยงลูกเพื่อให้เรารู้สึกเองว่าเราเป็นแม่ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะพอมันพอมันเริ่มแบบมีอีโก้ของตัวเองเข้าไปนะคะความสำเร็จของลูกกลายเป็นสิ่งที่จะบอกว่าเราอะ สำเร็จหรือล้มเหลวไปด้วยเหมือนเดิมพันมันสูงมากค่ะการที่ลูกเราจะมีอันตรายลูก เราจะอะไรเงี้ยมันมันกลายเป็นเข้าตัวไปหมดเลยอะค่ะแต่มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าคุณคุณพ่อคุณแม่มั่นคงแล้วก็แบบมีความสุขก่อนแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะเอฟเลยคิดว่าก่อนที่เราจะดูแลลูกได้ดีอะค่ะมันมันต้องเกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่ที่มีความมั่นคงแล้วก็มีความสุขอยู่ในใจ ประมาณนึงค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องยากมากที่คุณพ่อคุณแม่จะมีความสุขได้จริงๆมันมันหลายอย่างค่ะแล้วก็อย่างที่พี่พี่พันบอกเลยว่ามันมีคนรอบข้างเยอะมากทุกคนล้วนหวังดีแต่ว่ากลายเป็นสิ่งที่เขาพูดบางทีมันยิ่งกลับมาทำให้พ่อแม่รู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะว่าแบบเออ อ่าอย่างคนโบราณเนี่ยค่ะแบบให้ให้ลูกกินน้ำสิหรือว่าให้ป้อนกล้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สมัยใหม่เขาบอกอันตรายถ้าเราดื้ออย่างนี้แต่อากงอาม่าว่าเราก็รู้สึกแย่มันมีความขัดแย้งคือมัน tension มันเต็มไปหมดอะค่ะการที่จะรักษาใจให้มันรู้สึกแบบสบายสบายแล้วมีความสุขอะมันมันค่อนข้างเป็นเรื่องยากค่ะอันนี้จึงเป็นที่มาว่าอิบคิดว่าเราดูแลแม่ก่อนค่ะถ้าสมมติพ่อกับแม่มีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงนะคะความมั่นคงอันเนี้ยมันจะส่งต่อไปให้ลูกแล้วเราจะไม่เอา toxic ที่มัน ที่มันถูกเก็บกักไว้ในตัวเราอะค่ะไปใส่ให้ลูกโดยผิดวิธีด้วยลูกอาจจะโตมาดีมากทุกอย่างแต่เขาจะรู้สึกได้อยู่ดีค่ะว่ามันมีความเครียดมันมีอะไรบางอย่างที่มันมันเหมือนมันระเหยออกมาจากจากร่างกายคุณแม่อะค่ะคือเลี้ยงไปแบบเครียดถึงจะเลี้ยงถูกหลักยังไงอะค่ะลูกเองมันก็จะเครียดตามไปด้วยนะคะ
ครับ
อืม ค่ะ
ครับพี่พี่ก็เห็นด้วยมันไม่มีสูตรสำเร็จนะครับในการเลี้ยงลูกเนี่ยตัว่แปรมันเยอะไม่ต้องไปดูถึงเอ่อ
ใช
cross cultural หรอกไอ้เรื่องในของเอ่อ ในครอบครัวที่มันที่มันมีพ่อแม่อากงอาม่าเนี่ยมันก็มันก็เต็มที่อยู่แล้วนะถ้าเราไม่ไม่มีหลักยึดที่ที่มันใช่อ่ะมันก็จะ mislead ไปนะครับและจากที่บอกว่าลูกไม่ได้ต้องการแม่ที่สมบูรณ์นะครับแต่ต้องการแม่ที่มีความสุขนะครับประโยคนี้เป็นประโยคทองเลยนะครับอ่านแล้วก็โดนใจมากเพราะว่า จริงๆเนี่ยไอ้ คำความเป็น perfectionist เนี่ยมันหาไม่ได้นะครับแต่มันมีอะไรที่มัน appropriate มันมันเหมาะสมในสถานการณ์และเวลานั้นๆทุกอย่างมันเป็นพลวัตมันเป็น dynamic นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็เลยอยากจะจะเล่าให้ฟังนะครับประสบการณ์ที่ลูกลูกชายตอนนั้นไปเรียนที่ดรุณสิกขาลัยนะครับ
อืม
ก็มีคุณแม่หลายวัยแล้วมีคุณแม่คู่หนึ่งนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วก็ตัดสินใจมีลูกแล้วก็เราก็มี
อืม
kick off เป็น orientation ของโรงเรียนให้พ่อแม่เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่า
อืม
ลูกนะครับจะต้องเลี้ยงดูอย่างไรคาดหวังอย่างไรนะครับซึ่งก็บอกว่าจริงๆพ่อแม่ stand in child vision นะครับไม่ใช่เอาไอ ไอความอยากของแม่เนี่ยนะไปไปเอ่อ burden ไปไปไปกดทับให้ลูกต้องทำตาม ทีนี้ มีพ่อแม่คู่หนึ่งนะครับคุณพ่อเนี่ยก็ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานคุณแม่ก็เช่นเดียวกันแล้วก็เธอก็บอกว่าเนี่ยเธอประสบความสำเร็จนะครับทุกอย่างตัดสินใจแต่งงานมีลูกคนแรกชีวิต perfect มากเลย แต่นั่นแหละเธอก็ต้องเหนื่อยอีกยี่สิบปีเพราะว่า we have to get the job done พี่ก็ฟังแล้วพี่ก็สะดุ้งเลยนะ พี่ก็นึกพี่บอกคุณพ่อคุณแม่มองลูกเนี่ยเป็นความสำเร็จของใครในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
อืม
มองลูกเป็นวัตถุเป็นสินค้าเป็นแม่กำลังทำ production เหรอครับ แม่มองเขาเป็นมนุษย์หรือเปล่า
<chuckles> ใช
ถ้ามนุษย์เนี่ยมันต้องเปลี่ยน
่ค่ะ
mindset การ treat มนุษย์หนึ่งคนให้เขามีอิสระนะครับ มี permission base เนี่ยต้องมี mindset อย่างนี้หรือไม่ เพราะน่ากลัวจังเลยอียี่สิบปีข้างหน้า ปรากฏว่าลูกคนนี้จะเป็นความสำเร็จของพ่อแม่คู่นี้
อื
แล้วเด็กล่ะ
ม
เด็กเด็กเขาเขาจะยังไงอ่ะพี่ก็นึกไม่ออกนะครับ อันนี้ก็ก็แบ่งปันให้ฟังว่า
อืม
mindset เนี่ยที่คุณแม่อีฟบอกว่าต้อง educate แม่ก่อนพ่อก่อนนะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นสำคัญที่สุดนะครับ
ต้องดูแลหัวใจเขาก่อนค่ะให้ให้เขามีความสุขกับตัวเขาเพราะไม่งั้นมันจะเกิดอะไรรู้ไหมคะพี่พิพัฒน์
ครับ ครับ
common มากคือ พอถึงเวลาเอ็นลูกไม่อยากเป็นหมอ พ่อแม่อยากให้เป็นหมอคุณคุณไหมคะ
ครับคุณฮะ
ใช่ไหมคะอันนี้ความฝันใครความฝันพ่อแม่หรือความฝันลูก
ครับ
ใช่ไหมคะหรือว่าอ่ะพอลูกโตขึ้นสมมติว่าเราเป็นแม่เราสนิทกับลูกมากพอลูกโตขึ้นลูกลูกเริ่มมีแฟน เราน้อยใจเรารู้สึกเราสูญเสียบางอย่างเนี่ยค่ะ อืมแต่มันเป็นชีวิตเขา
ครับ
<laughs> เนี่ยค่ะถ้าเราถ้าเราวางใจไม่ถูกตั้งแต่ต้นเนี่ยค่ะมันจะเกิดปัญหาเนี่ยแล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันกลายเป็นว่าลูกอะต้องมาเสียสละสิ่งที่เขาอยากทำแล้วก็ชีวิตของเขาเพื่อตอบสนองเราอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ healthy แล้วมันเป็น เรียกว่ามันเป็นคนสองคนที่รักกันมากแต่จะทำร้ายกันมากๆนะคะ <laughs> เอออยากให้แบบครอบครัวเนี้ยมันอยู่ด้วยกันแบบเออต่างคนต่างมีความเคารพในในความเป็นตัวตัวตนของกันและกันแล้วช่วยดูแลประคับประคอง
ครับ
ไปมากกว่าที่เราจะเอาความคาดหวังของเราไปใส่ให้ลูกหรือว่าเอาเอาความคาดเอา ความสำเร็จในการเลี้ยงลูกมาและ define ตัวเราอะค่ะมามานิยามว่าเราเป็นคนที่ดีเพียงพอหรือเปล่านะคะ
ครับครับ
อีกคิดว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยแบบ healthy เท่าไหร่
ครับ
แล้วมันก็ทำให้มันมันเกิด loss ทั้งหมดอะค่ะทั้งทั้งลูกเองก็ไม่ได้มีความสุขคุณพ่อคุณแม่เองก็ไม่ได้มีความสุขด้วยเหมือนกันค่ะ